กับผมครูโบ้ปืนพกครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นะครับสนามยิงปืนนิลอันดามันกระบี่นะครับนะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านหัวหน้านะครับแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับ
ครับ
ท่านหัวหน้าสมชายนะครับนะ ท่านก็เป็นผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สิบสอง สาขากระบี่ที่มานะครับที่ให้เกียรตินะได้ครูโบ้ได้มา อบรมการใช้ปืนพกวันนี้ครับขออนุญาตถามความรู้สึกท่านครับขออนุญาตครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับความรู้สึกตัวนี้ครับจากจากที่เคยยิงปืนมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่มีโอกาสในการฝึกฝึกในการอ่า ในการยิงในลักษณะประชันชิดหรือว่า ลักษณะการใช้อาวุธเหมือนกับว่าเสมือนจริง
ครับ
ครับ ซึ่งจะแตกต่างกันกับเรายิงเป้า ซึ่งผมก็ได้เรียนการการการยิงปืนลูกโม่มานะครับ แล้วก็ได้เคยใช้ปืนคือยิงเฉพาะยิงเป้าอย่างเดียว แต่ปัจจุบันได้มีการฝึกให้การใช้เสมือนจริง
ครับ
เกิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างระหว่างการการยิงแบบเป้านิ่งกับการที่เรามีการ จำลองสถานการณ์แล้วก็หรือว่ายิงต่อเนื่องซึ่งซึ่งซึ่งการฝึกอย่างนี้ครับได้ประโยชน์มากกว่า
ครับก็ขอวันนี้นะครับทีมงานครูโบ้ปืนพกและชุดครูครับก็ขอขอบพระคุณท่านผอ.สมชายกับทีมงานมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ ครับยินดีครับ
ครับ